พูดถึงก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านนี่ไม่บอกใครปีกว่าแล้วเปิด
จริงไหมพี่
จริง
โอ้ย
ถึงว่าไม่มีลูกค้าเลยอะถึงว่าไม่มีลูกค้าเลยอะ
โอ้โห
อยากจะแนะนำตรงนี้ว่าให้รีบไปก่อนร้านจะหดหายไป
ไปทานเนี่ยนะครับ อย่างน้อย2ชามถามว่าอร่อยไหมไม่ใช่ให้น้อยให้น้อย
ร้อยมุกพันห้า
คณะกรรมการ5ท่านของเรา
เจ้าเดิม เป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่า อร่อยเหมือนเดิม
อ๋ออร่อยเหมือนเดิมนึกว่าเส้นใหญ่เส้นใหญ่
เส้นใหญ่น่าคิด
พูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวคุณชอบกินประเภทไหน
ผมชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ต้องแยกประเภทอีกนะ
ใช่
เนื้อตุ๋นเนื้อสด
เนื้อน้ำใส
น้ำใสน้ำข้น
ใช่ไหมโอ้โห
พูดแล้วน้ำลายไหล
เพราะฉะนั้นเราไปกินกันเลยดีกว่าเราไปกินกันเลยดีกว่า
คนไทยนี่ไม่มีใครไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวนะต้องมีก๋วยเตี๋ยวในดวงใจนะคุณ
ก๋วยเตี๋ยวในดวงใจลูกชิ้นปลาครับ
หนูชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เป็นคนตั้งชื่อว่าน้ำตกวะทำไมมันต้อง
ผมได้ยินมาเดิมไม่ใช่เลือดนะ
เป็นไรอ่ะ
เนื้อที่หั่นไว้แล้วเอาน้ำแข็งวางแล้วน้ำมันไหลน้ำที่ตกออกมาจากชิ้นเนื้อ
โอ้น้ำที่มันตกลงมาน้ำที่แบบ
ขอบคุณคุณสันติเสวตวิมลเคยเล่าเรื่องนี้ไว้
เคยเต็มที่กี่ชามเดี๋ยวเรือเสาลี
5 ชามก็เก่งแล้วผู้หญิงอ่ะ
พี่ได้11เอง
โอ้โห
นี่น้อยนะ11นี่น้อย
อย่าโอ้โหเนี่ยสมัยก่อนมันชามเล็กมากเลยนะชามมันเล็กมาก
ชาม50 ตังค์
ชามละคำสอง
ชามละ50 ตังค์มาก่อน
มีเหรอวะชามละ50 ตังค์
จริงครับแต่เตี๋ยวเรือเสาวรี50 ตังค์
ยังไม่เข้ากรุงเทพยังไม่เข้ากรุงเทพ
ออกมาเขาก็5 บาทแล้ว
ผมเข้ามาก็3 บาทแล้ว
พูดถึงก๋วยเตี๋ยว
ครับ
บ้านเกิดผมเพชรบุรี
เพชรบุรีอ่ะพี่
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงผมได้ก๋วยเตี๋ยวมาติดตัวทุกวันนี้
ทำอะไรคืออะไรพี่
เปิดร้านนี่ไม่บอกใครปีกว่าแล้วเปิด
จริงไหมพี่
จริง
โอ้ย
เตี๋ยวต้มตุ๋น
เตี๋ยวต้ม
ชื่อร้าน
โอ้โห
ถึงว่าไม่มีลูกค้าเลยอะถึงว่าไม่มีลูกค้าเลยอะ
โอ้โห
เฮ้ยเหมือนเคยเห็น
เข้าไปแล้วหมดตัวหมดตัวทุกคน
อยู่ตรงไหนพี่
ตั้งชื่อร้านมิจฉาชีพมาก
ตลาดมะลิตลาดมะลิเมืองทอง
เหมือนเคยเห็น
เมืองทองธานี
เคยเห็น
เตี๋ยวต้มตุ๋นเป็นของภรรยา
คือของพี่เลย
ของภรรยา
อ๋อ
เปิดมาร้านใหญ่มากตอนเปิดแรกๆไม่ได้ขยายด้วยไม่ได้มีแฟรนไชส์นะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ย่อร้านเล็กลง
เจริญพวก
อยากจะแนะนำตรงนี้ว่าให้รีบไปก่อนร้านจะหดหายไป
ไปทานเนี่ยนะครับ ต้องอย่างน้อย2 ชามถามว่าอร่อยไหมไม่ใช่ให้น้อยให้น้อยครับ
วันนั้นที่ผมผ่านไปอ่ะไม่มีที่นั่งเลยร้านเขาอ่ะ
โอ้ยคนเต็มคนเต็ม
ไม่ร้านปิด
เอาเก้าอี้วางขึ้นเอาเก้าอี้วางขึ้นหมดเลย
โอ้โห
ไปช้าไปช้าไปช้า
พี่แต่วันนั้นหนูไปโอ้โหมือไม่ว่างเลยเมีย
โอ้โหมันมาลวกก๋วยเตี๋ยวตลอด
ปัดแมงวันปัดแมงวัน
มาแล้วคนละตับ
ไม่จริงไม่จริง
มาคนละตับ
ผมไปนี่เต็มเลย
คน
โต๊ะเต็มเลย
วันนั้นผมไปนะพี่กิ๊ก
ทำไม
เบียดเข้าไปไม่ได้อะ
คนแน่น
ร้านไฟไหม้คนไปมุง
พอเถอะพอเถอะครับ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 
ร้อยมุกพันห้า